ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2023 ชูเสื้อแล้วครับตัดไม่ขาดแฉเงื่อนไขแมนยูขายอีกบาวให้อูเทรค แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันอย่างเป็นทางการขายซีดานอิกบาวดาวรุ่งวัย 20 ปีให้กับอูเทรคทีมในลีกฮอลแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่สื่อเผยว่าผีแดงทำออปชั่นสามารถซื้อกลับมาได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศขายดาวเตะทีมชาติอิรักโดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัวหลังจากที่อิกบาวซึ่งอยู่กับสโมสรมานานถึง 11 ปีได้ชื่อว่าเป็นนักเตะเอเชียใต้รายแรกที่ได้เล่นให้กับสโมสรตอนที่เขาประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในเดือนธันวาคมปี 2021 หลังตกเป็นข่าวย้ายทีมอิกบาวซึ่งลงน้ำหมึกกับอูเทรค 4 ปีได้โพสต์ IG เมื่อไม่นานมานี้ว่าจาก The Cliff สู่ Carrington และต่อด้วย Theatre of Dream ผมมีความทรงจำที่น่าเหลือเชื่อมากมายตลอด 15 ปีที่ได้เกี่ยวข้องกับสโมสรนี้กระทั่งล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็เผยว่าเงื่อนไขในสัญญาย้ายสังกัดของอิกบาวผีแดงขายเด็กปั้นให้กับทีมในลีกดัชด้วยค่าตัว 1 ล้านยูโรหรือประมาณ 38 ล้านบาทและสามารถซื้อเขากลับมาร่วมทีมได้หากเล็งเห็นว่านักเตะมีพัฒนาการที่ดีกับสโมสรใหม่รวมทั้งจะได้ส่วนแบ่ง 40% หากนักเตะถูกขายต่อให้กับสโมสรอื่นทั้งนี้อีกบาวได้ร่วมเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นกับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ก่อนด้วยแต่ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของเอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์โดยเขามีชื่อเป็นตัวสำรองถึง 17 นัดด้วยกัน ชูซะละครับทางการสเปอร์ประกาศคว้าวิคาริโอร่วมทัพ กูเยโมวิคาริโอนายประตูดีกรีทีมชาติอิตาลีกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยพร้อมได้สวมเสื้อหมายเลขเดิมกับตอนที่อยู่กับเอมโปลีท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัวกูเยโมวิคาริโอผู้รักษาประตูจอมหนึบชาวอิตาเลียนมาจากเอมโปลีอย่างเป็นทางการแล้ว โดยนายทวารวัย 26 ปีซึ่งเปิดตัวกับสเปอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยจะลงปากกาสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 โดยจะได้สวมเสื้อหมายเลข 13 ซึ่งเป็นเบอร์เดิมกับตอนที่เล่นให้กับเอมโปลีสำหรับค่าตัวการย้ายทีมของวิคาริโอนั้นสเปอร์ไม่ได้เปิดเผยแต่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะคนดังระบุว่าดีลนี้มีมูลค่า 19 ล้านยูโรหรือประมาณ 722 ล้านบาทนะครับ ชูซะแล้วครับทางการแมนซิตี้ประกาศสอยโควาซิชจากเชลซี มาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเปิดใจตื่นเต้นสุดๆที่ได้มาอยู่กับทีมยอดเยี่ยมที่สุดในโลกแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรทริปเปิลแชมป์จากอังกฤษประกาศคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วโดยโควาซิชจะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา 4 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 ส่วนค่าตัวการย้ายทีมนั้นตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 220 ล้านบาทนะครับทางนี้โควาซิชจะได้สวมเสื้อเรือใบสีฟ้าหมายเลข 8 แทนที่ของอิลคายกุนโดกันยอดมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันที่หมดสัญญาและย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวนี่คือการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะได้เริ่มต้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใครก็ตามที่ดูทีมนี้เล่นภายใต้การนำทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคงจะรู้ดีถึงความยอดเยี่ยมของพวกเขาสำหรับผมแล้วนี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกถ้วยแชมป์ที่พวกเขาได้มาช่วยการันตีคุณภาพของพวกเขาได้เป็นอย่างดีและในแง่ของการเล่นฟุตบอลตอนนี้พวกเขาก็เจ๋งที่สุดด้วยและได้ย้ายมาอยู่กับทีมแบบนี้ถือเป็นความฝันสำหรับนักฟุตบอลทุกคนสตาร์ทีมชาติโครเอเชียในวัย 29 ปีเปิดใจล่ะครับ สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ